ไอ้ยาไอ้ยามันได้มาว่ะ Killer Wolf อ่ะแหม่อย่างนี้มันต้องเอาซะหน่อยแล้วป่ะ อัพได้ถึง26น้อยไปหน่อยเอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้างั้นอีกริดไหมอีกริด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  นี่ สักหน่อยไปลูกเพาะ เอาใช้เป็นอะไรดีวะ ถ้าแสงเน้นเบรก เอา skill ก่อนดิ skill มีอันนี้อันไหนดีมีอันนี้ถ้าแสง โอเค อ่ะถอดทำไมถอดทำไม มึงจะถอดทำไม อันนี้ ไม่มีแสงว่ามีแต่มืด ปริมาณ damage เพิ่ม 2% ทุกความที่ซ้อนทำสูงสุด2เครื่องดาบไม่สน ไม่ใช่งาน damage จะทำให้ airborne ไม่สุดท้ายกระเป้าจะสร้าง damage break ต่ำ โอเค อ๋ออันนี้อ่ะมีไหมไม่มี ไม่มีพวก skill แสงว่ะ เซตเบรกหรอเซตเบรกแพ้ธาตุ เรามีเหลือไหม ลองดูอ่ะ เบรก4กับเท้าเบรกอุ้ยมีเท้าเบรกม่วง มา ส่วนอันนี้เป็นเซตอะไรอะ ต่ำกว่า50เพิ่ม damage อีก15 เปอร์โอเค อันนี้สร้าง damage เพิ่มอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะดู นูอาวุธใช้เป็นปืนนำตามด้วยดาบ ดาบดาบดาบมังกรแห่งแสงไม่ได้มันก็ได้ผิดพลาดไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไงกับไอ้นี่ดีวะ ตัวแสงไม่ได้ปั้นด้วยยูจินโฮไม่ได้ปั้นด้วยซึ่งถ้าเทียบ damage
Oh.
I'll make this a clean sweep.
อันนี้5 3,900 1,700อุ้ยเอานี้แหละ
Not bad. Oh.
I'll make this a clean sweep.
ไป let's go ดูสิว่าเป็นยังไง
So, I'm ready.
มา ไหนดูสิฐานเงาไม่มาด้วยเอาเด้
I can't tell, even after leveling up this much.
เอาเด้ อลังการมาก มาดิครับ ถึงเข้ามา
I see it too slow. I can't believe he's able to move that fast with armor on. Something
โอ้โหเบรกไวมากเฮีย
else. He's stronger than I imagined.
โอ้โหแรงมาก เอาเฉียดเร็วไปนิด
This is the end. It's no use.
ไม่รอเว้ย
The strongest healer has appeared. Time for a counterattack.
I see it all.
อู้เบรกแตก ไอ้เหี้ยอะไรมันจะไว้ขนาดนี้ฮัลโหล
I'll end it. Now!
นี่สินะที่เขาว่าอาวุธดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่งเนี่ย
Time for it. Too slow.
โอ้โหอะไรอะไรก็ง่ายเย็ดแค่ กูละเชื่อเขาเลย
Can you hear the ringing?
โอ้โหเบรกไอ้สัตว์
Now!
บ้าไปแล้วบอกเลยบ้าไปแล้ว
Can you hear the ringing? Flame Spear! I see it all. An opening.
มาจังหวะนี้ ขออนุญาตใช้แล้วกัน
You're an unworthy opponent.
โอ้โหเหี้ย
I'll back you up.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย3ดาวไม่ได้เลย
I'll end.
อีกกิดนะอีกกิด ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ แม่ จะ3ดาว อยู่แล้วจะ 3 ถ้วยอยู่แล้วเชียว
I still have a long way to go.
เฮียแต่แรงชิบหายสัตว์ โอ้โหเข้าใจเลยว่าอาวุธดีจะว่าไงเดีย อาวุธดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆแหละ มันทำให้เล่นง่ายอ่ะ โหเฮียบอกเลยรอบหน้ากูขอดาบเหมยอยากได้โว้ย